สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ คู่นี้คู่ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผม คู่นี้จะมัน จะดูเดือดแค่ไหนก็รอติดตามนะครับ เกม15ครับผม 0-0 ครับผม ไปแล้วครับ เต็มรอบไหมครับเต็มรอบครับผมโอ้โห 1-0 ไปแล้วครับ ทีมคนแก่ครับวัยรุ่นครับผมวัยรุ่นเซิร์ฟ ลูกชนเสา สกอร์หลายแล้วครับตอนนี้3 ประตู 3-1 ครับผมไม่ใช่3 ประตู แต้มหนีห่างไปแล้วครับผม 4-1 ครับตอนนี้ เปิดมา ค้ามครับตรงนี้ใช้ค้าม หรือดามมือครับผม ลูกออกไปไกลแล้วครับ โดนตะกร้อไม่เต็ม 5-1 แล้วครับวัยรุ่นนำ เปิดลูกนี้แก้มา ได้อยู่ครับผม ออกครับลูกนี้ สกอร์ไหลแล้วครับ ทีมเก่าประสบการณ์จะแก้เกมยังไงก็ แก้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วครับ นะครับ เจอลูกสวนไปลูกนี้ก็ จบเลยครับ 7-1 แล้วครับสกอร์ตอนนี้ เสิร์ฟไปแล้วรับมา ใช้ เสียครับโดนมือครับลูกนี้ 7-2 ครับผมตอนนี้ เสิร์ฟมารับหัว เปิดมา ล้นครับลูกนี้ใช้หัวใต้แต้มอยู่ครับ โอเค 8-2 ครับสกอร์ เสิร์ฟลูกนี้รับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับมงมา เต็มโอ้โหมงครับลูกนี้ ล้นครับ แก้ได้อยู่ครับผมเปิดไม่ดีครับลูกนี้ก็เสียเองครับผม แต้มก็ไม่ห่างเท่าไหร่ครับ 13-11 ครับผม อีก2ลูกเกมออกครับมงลูกนี้ครับผมสุดท้ายนะครับ 14-11 มามงโอเสียเองครับผมจบแล้วครับจบแล้วครับ เส้นนี้ทำให้วัยรุ่นชนะไปด้วยสกอร์ 11-15 ครับผม